แต่ก่อนเนี่ยเปาในช่วยแม่ขายของบ้างทำงานร้องเพลงบ้างกลางคืนขับรถตากแดดไปโรงเรียนต้องขี่มอไซค์ไปนะคะเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยทุกคนและที่สำคัญเนี่ยที่ใต้เนี่ยแดดแรงมากคือแดดไหม้เลยอะ ออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงคือผิวอะดำหมดเลยค่ะไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้เข้ามาทำงานในวงการค่ะไม่เคยคิดจริงๆ โหพี่คือโดนบูลลี่เยอะมากค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวดำอยู่แล้วอย่างมากคือทั้งคอมเมนต์ทั้งด่าต่อหน้าแบบ แล้วก็พูดแบบซุบซิบกันว่าดำเนาะตัวจริงคือแบบไม่ตรงปกอะไรเงี้ย <laughs> ความฝันของผู้หญิงทุกคนแหละพี่อยากขาวอยากผิวหน้าดีอยากสวยอยากมีออร่าหมดทุกคนค่ะ3ขั้นตอนก็คือการดูแลผิวหน้าที่ดีนะคะก็คือด้วยการล้างหน้าค่ะล้างหน้าให้สะอาดนะคะดีท็อกซ์สิ่งสกปรกคือเราไปเจอมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆมากมายแต่ละวันนะคะเราก็ต้องล้างหน้าเพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกออก ขั้นตอนที่2นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะหนูชอบเนื้อครีมค่ะเพราะเป็นเนื้อครีมกุหลาบค่ะทาง่ายซึมง่ายแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ทาเช้าเย็นค่ะทุกคนขั้นตอนที่3นะคะก็คือทากันแดดค่ะ คือทุกวันเราก็ต้องทากันแดดอยู่แล้วใช่ไหมคะออกแดดไปแต่ละวันก็ต้องทาบำรุงทาตัวเดียวจบค่ะเนียนกริบด้วยปกปิดคุมมันคุมเหงื่อได้ดีมากค่ะ ครบแล้วค่ะคืออยากหน้าสวยเฉิดอะค่ะก็เลยต้องใช้แบรนด์เฉิด <laughs> 3ขั้นตอนง่ายๆของเปาคือเฉิดค่ะ